แต่ตอนเลิกกันอ่ะแซวเสียนะครับนี่ บิลลี่อินทระได้กล่าวไว้
เฮ้ยมีตัวมีตัวลงมีตัวลงคนหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
อืม ลงฝั่งหนูเลย
ไม่มีปืนเลย
จัด
ยัง
กระทะกูแน่
ไหล
ไอ้เหี้ยเว้ยแม่งไม่มีปืนสักกระบอก
ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหนแล้วนะ
ทีพีอยู่นี่
Watch out! Watch out! Watch out!
เฮ้ย
อ้าว
อยู่กับพี่ไง
พี่เบิร์ดเอา
ปล่อยอยู่กับพี่เนี่ยปืนไม่มี
อ้าว
ตายยัง
ครับ
ตายแล้วตายแล้ว
อืมอืม
ดีพีอยู่ไหนวะ
มันปล่อย
มาสุดท้ายทางโน้น
เฮ้ย
ทิ้งไปแล้ว
ไอ้บ้าไม่มีปืนเลยเหรอ
เอา ยู เอ็มพีไหม
มันต่างคนต่างเพิ่งลงมา
ไม่คือปกติ
เอาไหมยู เอ็ม พี
พี่มีแล้ว
นะ
พี่มีแล้ว
เอ๊ะตามนั้น
พี่มีแล้วแล้ว
แก้วเลยพี่
น้องมาแล้ว
เย็บแต่
พี่เบนซ์ยิง
กำลังไปกำลังไป
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวหนูไปแบกมาให้พี่ ไปไหนหนู ไปไหนมาไหน
นี่มานี่มานี่
ไปเอาไป
จริงเลยไหม
มึงไม่มีอะไรเลยอ่ะมึงไม่คิดจะพกอะไรเลยไงวะ
ยังไงบอล
เห็นไหน
ไอ้
โอ้ย
เอ้ย
ยิงดีๆเด้อระวังโดนลูกซองเขานะ วิ่งไปวิ่งมาเป็นสะดุดลูกซองเขาดิ
มีคนตรงโดม
โอเค โอ้ลูกซองเลยอะ เอาเรื่องแล้วแหละ
Awesome. Awesome. Awesome.
ตามได้เลยมีตัวเดียว
Awesome.
ล้มเหรอ
ได้
Awesome.
ไอ้ล้มศัตรูล้มเหรอ
ประตู
ใช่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 ไม่ได้เล่นมุก
เนี่ยเอาไปแล้ว เราก็รู้แล้วว่าศัตรูล้มอ่ะ
เฮ้ยหาย
มันอยู่ไหนอะ
ก็
ตัวไม่ค่อยมีใครเล่นมุกเลย
ลงทุนปะ
มอบมอบยัง
ตัว
ฟังเลย
เขาโอ้ย
สั่งกูวางด้วย
ไม่เอาด้วยหรอกมุกห้าบาทสิบบาท
แล้วมาขโมยของของกูแถวนี้ด้วย อืม
เอาฉันจะอยู่ข้าง
กูยังไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
หลัง
เอาอะไรอ่ะ
ได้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 หาคุณเอา
เอาอะไรบอกดิเพื่อน
ได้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 ไปเลยบูบูบู
มีเลสดอทให้กูไหม
บูบูด้วย
มึงมียิงของเขาอ่ะ
บุบุกนาว
<laughs>
บูไปยิงดิ
บูบู
ปล่อยกูบูใช่ไหม เงียบอีก หาย
ไปเล่นมุก
อืม
ช็อตปะเนี่ย
ทีมทีมนี้ไม่ค่อยจะรับมุกกันเท่าไหร่
เอ้าเพชรเงียบ หาย
กูก็โบพูดแล้วเมื่อกี้เนี้ย
เอ้ยมี เอ็ม โฟร์ นะ ใครยังไม่มีอ่ะอยู่ในบ้านบ้านบ้านห้องน้ำเล็กนี่แหละ
เอาแต่ของแต่ง
ของแต่งเต็มเลยอ่ะอยู่ในนั้นอะ
เป็นเป็นตื่นยัง
เห็นแล้ว เป็นมาขึ้นแล้ว
เฮ้ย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 
เอาไว้แค่แค่เขาปรับ
ว่าพี่เบิร์ด
เฮ้ยคูณแปดคูณแปดแล้ว
ตัว
เอาดิ
Awesome.
มันล้าลานทุกคนเลยเนี่ย
Awesome. Thanks. Thanks.
เป็นมามากแล้ววันเนี้ย
เออ
เป็นมามากแล้ววันเนี้ย ไม่ปกติแล้วแหละ คิดมากไงคิดเยอะไง
คิดเยอะอะไรไม่ได้คิดเยอะเลย
คิดในใจเก็บมันเอาไว้เรื่อง
อ้าววงบีบซะแล้วกะว่าจะไปเก็บของลงนะ
เพียง แค่นี้
บ้านนี้มีคนเข้าแล้วนะ
สุดพอเข้าใจ
อะไร
I love label
เปิดฟังอะไรนะ
พี่เขาว่าเข้าเมือง
เอ้ยมี airdrop อยู่ตรงนี้
Watch out! Watch out! Watch out!
หืม พี่เบิร์ด
มีบัตรพูดใหม่
อะไรพี่
เข้าเมืองไหม
เข้า เสียงมันสะดุดอะเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ผมมันชอบหาย
เน็ต เน็ตไม่ค่อยมี
เอ้ย มี airdrop หล่นทางนู้นนะ
ขอ ขอที่ระเบิดฟันหน่อย
ฮะ ได้ได้เดี๋ยวพี่ให้ อินโฟอีกแล้ว
อัปเดต
ไม่มี แล้วแต่บางกล่อง
มีเสียคน
มีมีหมวกสามนะ บอดบอด มีหมวกสามนะอยู่ในกล่อง
เบน
เว้นอยู่ไหนวะ
เน้นเหมือนช็
อ๋อ
มัน
อตแบบเนี้ย
มันสิ้นลม
ตายเอ้ย โดนลัด
สิ้นลม หลังสิ้นลม
แบงค์นู่นน่ะ
Marked a location.
โอ้ยเนาะ
Awesome. Awesome.
ไม่โดนอยู่แล้ว
Awesome. Awesome.
บอดเยอะจังวะ มาเป็นตี้เลย
ดีแล้ว
มันให้เบนซ์ไงเบนซ์รีบขึ้นไงอยากเข้าไปเล่น อาร์ พี จี เลย
เออเมื่อกี้
เป็นอาร์ พี จี
อาร์ พี จี
แม่งโคตรมัน
ได้ที่หนึ่งเออกินมันติดเนื้อกินเพื่อกินฝันกินน้ำมันกินเพื่อกินเดี๋ยว
อะไรโอ้
พอเหอะ ไม่คุยด้วยแล้ว
อะไรวะ
แล้วก็มางอนว่าน้องไม่เล่นมุกด้วย
เล่นอะไรตามไม่ทัน
I got, I got supplies.
โอ้โหหนูมีตังค์เป็นร้อยเลย
แต่แค่ระเบิดควัน
เอ ดับเบิลยู เป็นร้อยใช่ไหมระเบิดควันยี่สิบลูก
ซื้อได้แค่สามนี่ตู้นึง
อ้าวเหรอ
เราจะเข้าบ้านใหญ่เลยไหมเนี่ย
เข้าบ้านใหญ่เลย
ไปไปไป
ไม่เดี๋ยวท้องมันเนี่ย
ไม่มีระเบิดควันไปซื้อ
กองทะลวงฟันเข้าไปอะไร
เราก็ไม่มีสักลูกเลยในบ้านใหญ่น่าจะมีอยู่
วิ่งวิ่งเป็นหน้ากระดานอย่าวิ่งเป็นเป็นต่อตูดไม่งั้นยิงหัวตัวหนึ่งหงายท้องเห็นไหมการวางแผน
ไปหาเก็บ คะมาเอาสิ
ไม่มีตัวยิงนะ
อ่าฮะมาเดี๋ยวพี่เปย์เองน้องมา
มัน
Watch out! Watch out!
ดูเฉยๆไป
สาม
น้องเอาเท่าไหร่
ยี่สิบสามสิบแล้วเนี่ย
พี่มีร้อยสิบสามบาท
ถ้าสามสิบสิบ
อ่ะ
โอเคการระเบิดไฟเก็บเสียงอ่ะ
พี่รวยมาก
ที่รวยมากพี่สวยแล้วรวยมาก
ใช่พร้อมเปย์อะครับ
เกลียดคำนี้ เกลียดคำนี้มากเลยน้องดาวชอบใช้หนูอะสวยแล้วรวยมาก
รวยใช้ของปลอมนะ
ใช่ <laughs> โอ้ยโอ้พูดแล้วเสียเลยเขาเรียกว่าของไอ้กอล์ฟเกตเอมิลเลอร์มิเลเนียมฟอน
ในบ้านข้างบนน่ะมันมีตัวนะยิงกันอยู่โอ้ระเบิดควันเยอะแยะซื้อทำไม
ซื้ออะไรเยอะปลาฟุ้ง
ไปเข้าวงดีกว่าเพื่อนๆเข้าวงกันดีกว่าเพื่อน
จ้า
เฮ้ยอย่าไปวิ่งตรงนั้นนะ ริมถนน
ออกออกขวาไม่ได้นะขวามีตัวออกต้องออกซ้ายอ่ะ
โอ้โห
ซ้าย
วิ่งเลือดทางขวา
มีระเบิดควันนะมีระเบิดควันนะเออโอเค
I got supplies. Supplies.
ไปไปไป ต้องขึ้นเขาทาง เนี้ย
Watch out. Watch out.
ต้องระวังด้วยนะ
หน้ามี airdrop บ้านหน้า
ลงมาแล้ว อือหือ
ไปวงใจยังวะ
กล่อง เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เอาหัว
เดี๋ยวพี่ลงข้างหลัง
โอเคพี่
ซื้อระเบิดควันมาแล้ว
อยู่ข้างหลัง
แป๊บนึงแป๊บนึง มีตัวนะมันมีมันชุบกันอยู่
Watch out.
มันชุบกันอยู่มีสองตัว
มันนอนอยู่นะ
ตาอีกไปแล้วตาอีกไปแล้วอีเบอร์หนึ่งไปแล้ว
เบนเบนเบนไปซ้อน เบนไปซ้อนอีก
Awesome. Awesome. Awesome.
แต่ครับน้องๆ
Awesome. Thanks.
อินนี่บ้าเลือดมาก
Thanks. Thanks.
เข้าไป
โอ้โหเกือบตายอะพี่มันนอนย่าอยู่
Awesome. Awesome.
โอ้มันนอนรอเล่นพี่อยู่เลยเนี่ย มีฝั่งโน้นนะ
Marked a location.
ปราสาทแตกหักอะอยู่ทางโน้น ยิงมา
นะครับน้องๆ
เกือบแล้วเกือบเหลือแต่ชื่อแล้วผัว
ไม่เป็นไรเบนซ์มาแล้ว ไอ้เบนซ์ดูดนานเดี๋ยวตาย เบนซ์
เออ
มึงไม่อือไม่อือเลยวันนี้
ก็บอกแล้วเขาไม่ปกติ
แน่นอนอยู่ข้างมันเนี่ย
ปั๊มเลือดก่อน ออกออกออกซ้ายเหมือนเดิม ขวามีตัว
ใช่ใช่
ตรงบ้านบ้านมี เราต้องออกทางเนี้ย
วิ่งหนีครับน้องๆ
Watch out! Watch out!
ออกไปทางนั้นน่ะผ่านบ้านไม่ได้นะพี่
ไปก็ได้เชื่อ สองตัวเอง
อ่ะเหลือสองเหรอ แต่ยังไงเราก็ต้องเข้าวงให้มันอุ่นใจก่อนไหมล่ะ
เออนะ
หนึ่งลุมสี่ยังมีมาแล้วเลย เชื่ออะไรได้บ้างเหอะทีมเราอ่ะ
ชีวิตไอ้มีอะไรแน่นอน ไป
เนี่ยมารอดักยิงมันในวงก็ได้ไหมอุ่นใจกว่า โอ้
นี่ตรงนี้ตรงนี้อีก
มันวิ่งอยู่ตรงเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
วิ่งอยู่ตรงเนี้ย
นู่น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 
Watch out! Watch out!
หิน ตรงนั้นเลย เห็นไหม
อะไรอะไร
โหไม่โดน มาแล้ว มาหินนี่แล้ว
Watch out! Watch out!
เห็นตัวเดียวนะ คนละตี้ปะวะ ทำไมมาสองทาง
คุณภาพคุณภาพ
คนละตี้ใช่ไหม
คุณภาพ
อ้าวไม่ออกจากต้นไม้เลยทีนี้
วิ่งดับ
อ้าวโอเค
ห้า
จะรอดเหรอในวงอ่ะ
ไม่รอดไม่รอด
เหลือตัวเดียว
เหลืออีกตัวนั้น
ตรงไหน
Watch out!
ทางโน้น
นี่นี่ตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
ให้บวกไหม
พี่เบนพี่เบนเตรียม เอาคะแนนเยอะๆได้เลย
เบนเบนมาเอามาเอาเสื้อเสื้อพรางพี่ดิ
ไอ้ยพี่เบิร์ดพูดผิดแล้วหนู มาถูกแล้ว
Watch out!
เหรอ
โอ้โหเชื่อถือไม่ได้เลย
เล่าไว้เล่าไว้
เชื่อถือไม่ได้เลยต้นนต้นไม้เลยนะต้นไม้ต้นเนี้ย
Watch out! Watch out!
ต้นไม้เลย
สวย
โอ้โห
เจาะยิงแม่งเลย
พี่เบิร์ดบอกอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ทางนี้ <laughs> เราก็เลยวิ่ง Victory เราก็เชื่อพี่เบิร์ด
Victory belongs to us. To us.
โดนยิงเลย
เบนเบนเอาชุดพรางไว้เบนเอาชุดพรางไว้ชุดพราง
อืม อ่ะ
ต่อไปเรา
พรางมาก่อน
We're the
จะไม่เชื่อ
ไงวะ
best. We're the
พี่เบิร์ดแล้ว
พี่เบิร์ดไม่ถอดอ่ะ
ถอดยังไงวะ อ๋อ
เอา
เอ้า
ก็
<laughs>
พี่เบิร์ดไม่ถอดอ่ะ เกือบตายเหมือนกัน
ใส่ใส่ให้อีกมันใส่ด้วยอีกมันใส่ด้วย ให้อีกมันใส่ด้วย
ไม่ถ่าย
ใส่ใส่
Victory belongs to us. To us.
อืม
เอาเอาเก็บไม่ได้เลยเอา
เก๋ใส่ด้วยเก๋ใส่ด้วย
เอาว่าไป
โอ้ยใส่ทำไม
ทีมบูธทีมบูธ
เราจะไม่เชื่อพี่เบิร์ดแล้ว
พี่เบิร์ดนะผมทีนะผมไม่วิ่งไปก่อนโดนยิงตูดแน่
นี่นะ
ทีแรกหนู mark มาถูกทางแล้ว พี่เบิร์ดบอกมันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ไอไอเราก็เชื่อเราก็เลยวิ่งเข้า โอ้ต่อหน้าเลย
นี่นะ
อุ้ยขึ้นสามห้าเลยอ่ะ
หลอกแม้กระทั่งทีมเดียวกันน่ะ
ๆฮะเป็นขึ้นสามสิบห้า
ขึ้น
ว่าไปแล้วของหนูขึ้นแค่สิบกว่าเอง
ได้สิบสาม